ตอนนี้กำลังจัดข้าวต้มมัดนะคะ ก็จะมีของพี่ปุกผานะคะสิบมัด
เออมาดูมาดู
พี่ปุกผาไส้กล้วยอย่างเดียวนะคะ
กูเปิดกู
ต่อด้วยของพี่สำเนียงไส้กล้วยสิบมัด
เออ กูโดนเตะตายเลย
แล้วก็ ของพี่เล็กห้ามัดนะคะไส้กล้วยเหมือนกัน
เออเอฟเอ็ก
แล้วก็ พี่มายมก็จะเป็นไส้กล้วยห้าไส้เผือกห้านะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ขอบเผือก กัดหยิบมาสองมัด เอามาเลยสองเอามาอีกมัดนึง
เออ
เอากรรไกรมัน
เออ
อ้า
ก็
ปล่อย
ส่วนดิ
ขา
แต่กูไม่มีเพจหรอกกูก็อยาก
กูจะแยกถุงเผือกให้นะคะ
กูอยากแต่กูไม่เคยสุ่มละ เจอ
เผือกห้า อันนี้คือเผือก ซ้อนไปให้นะคะ แล้วก็จะมีของ ตลาดนัดมุกมณีห้ามัดนะคะไส้กล้วย สี่ห้า แล้วก็ไส้กล้วยอีกห้า มุกมณีเหมือนกันนะคะ
ว่า เออ
ต่อด้วยของน้องแก้วสามมัดนะคะ
มาเลย ขอเปิดเมื่อ
แก้วมาเรียกแม่ได้เลยนะคะหน้าบ้าน
เออ
แล้วก็มี
อันนี้นะบ้างเออ
ของเพื่อนนกนะคะไส้กล้วยห้าไส้เผือกห้า
เออ ต้องออกมา
สองสาม สี่ห้า
ไม่รู้ว่าไอ้
แยกเผือกให้เหมือนกันนะคะ
แผ่นไหนกูลองเล่น ใช่ไหม
ส่งมาให้หน่อย
ไม่มีกูไม่กูไม่ดู เจอมาเจอมาเจอมา
รีบมากเลย เดี๋ยวของพี่ปุผาปูฝากไว้ที่ร้านสแตนเลสนะคะ อีกประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงค่ะ อันนี้ของนก อันนี้ถุงเผือก
ทำไม่เลย
แล้วก็จะมีของ ของลูกค้าประจำช่วงเช้านะคะไส้กล้วยสิบมัด สามสี่ห้าหก เจ็ด แปด
อืม
เก้าสิบแล้วก็จะมีไส้เผือกต่ออีกสิบมัดนะคะ แม่กำลังนับอยู่นะคะรอแป๊บนึง